เกมผีกัน ตึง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 กดแชร์ก่อน
เราไปฉากบ้านเล็กก่อนเลยนะครับ โปรนะครับผม
เออ
เราเริ่มจากแบบ soft ๆก่อนละกัน
ใช่ครับแบบไม่ได้เล่นนานต้องแบบมีการวอร์มผม
มีอาการนิดหน่อย
นี่ก่อน ปลุกใจโดยให้น้องแห่ใส่
โอเคเยี่ยม
เรียบร้อยนะครับผมออกรถแล้ว
ต่อด้วยโอเค
วันนี้คุณช้างไม่มาค่ะ
น่าจะยังไม่มาครับ <laughs> น่าจะยังเพราะว่าตอนแรกเดี๋ยวคุณช้างก็กะว่าจะมา
โอเคได้ค่ะ พร้อมพร้อมพร้อม เราพร้อมจะลุยกันมานานเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะอ๋อก็ว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยลืมใส่หูฟัง
ฮัลโหล
<laughs>
โอเคได้ยินเสียงละ
อย่างนี้นี่เอง
โอเค
ฮัลโหล
ครับ เฮ้ย
เอาไปดู เราไปดู quest กันก่อน
นายทุนของเต็ม นายทุนแอดของเต็มเบ็ตตี้โรบินสัน
เบตตี้โรบินสันนะคะชื่อผีวันนี้
เบ็ตตี้
แล้วก็ EMF lead EMF
EMF Reader ต้องตรวจเจอใช่ไหมครับ
แล้วก็ ทูบมาอีกแล้วคุณออฟทูบแล้ว
ทูบ ไม่ อ๋อ
EMF
เคลียร์ห้อง
EMF มันคืออันนี้หรือเปล่าใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค
เป็นตอนนี้เป็นสีดำ
โอเค
งั้นผมเอา thermo และเอา spirit box ติดตัวไปด้วย
อันนี้คือเพิ่งถึงบ้านถึงปุ๊บก็คือเปิด stream ทันที ดูใจรักมากอยากจะเล่น
มีคนแบบอยากล่าผี
อยากจะโดนผีหลอก โดนคนหลอกมาเยอะแล้วโดนผีหลอกบ้างโอ๊ย
<laughs>
เฮ้ยเอาวะ
เจ็บอ่ะร้องไห้ วันนี้ทำไมดูเล่นเองไงก็ไม่รู้อะ
ทำไมวันนี้คุณมิ้นเล่นตัวเองก่อน
ทำไมวันนี้ดูเล่นตัวเองก่อน
เจ็บน้อยสุดละ
อ๋อเล่นเองเจ็บน้อยสุด
<laughs> ตอนนี้ผม
เข้าห้องไฟไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่รู้
ครับ ผมเดาว่าอยู่โรงรถ ผมไปดูแป๊บ ไม่ห้องไฟอยู่ข้างล่างครับ
อย่า อย่าปล่อยเราไว้ในบ้านคนเดียวเราก็รู้เป็น
<laughs>
Give us a sign.
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยคุณออฟไปด้วย
โอ้คิดทางซ้ายนี่ครับเจอแล้วเปิดไฟแล้วครับ
นี่เราก็ประเดิมเปิดตุบ
นี่สว่างขึ้นเยอะ
โอ้ยเสียงบันไดเดินเนี่ย
Give us a sign.
นี่นะเปิดให้มันทั้งบ้านให้ไฟช็อตไปเลย
<laughs> โอ้คุณมิ้นเห็นกระดูกไหมครับ
โอ้
Give us a sign.
กระดูกซี่โครงมาเป็นตัวเลย
<laughs> ซี่โครง
มาเป็นตัววะไม่ใช่มาเป็นตัว
<laughs> มาเป็นซี่โครงเลย
มาเป็นซี่โครงไม่ใช่มาเป็นตัว
ห้องน้ำห้องน้ำ
อุ้ยบ้านเขามีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
ผมอยากเดินออกไปมากเลยอะแบบเดินไปดู
มันเดินไปไม่ได้ดิ
ห้องนี้ห้องนี้
ครับครับ
ห้องไหน
ห้อง
ห้องนี้เหมือน เรา
master bedroom เลยครับ
ตุ๊กตาหมีมันตกอะ
อุ้ย ผมว่ามันมีบางพลังงานบางอย่างนะครับ
EMF ไม่ดังเลยนะคะ EMF ที่ถืออยู่ไม่ดัง
อ่ะเหรอ
ไม่ดัง EMF ไม่ดัง EMF ไม่ดังเลย
อาจจะไม่ใช่ก็ได้มั้ง
ตอนนี้ 13
เขาบอกให้เอาเป็น
11
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
9 องศา
Give us a sign.
บอกแล้วว่า
Give us a sign. Hello.
ผีไม่น่ากลัวเท่าเราล้างหน้าหรอก นี่เล่นตัวเองวันนี้
Give us a sign.
<laughs>
ก็จะเล่นตัวเองจะเจ็บเจ็บนิดนิดหน่อย
ห้องอื่นมันอุณหภูมิเยอะไหม
จริงครับ ผมว่ามีแนวโน้มอยู่ ในห้องนั้นเลย
Give us a sign.
เมื่อกี้คือเสียงอะไรอะตุก
Give us a sign.
แสดงว่า อาจจะมี
วิพัดลมติดเองเหรอพัดลมติดเองเหรอ
อะไรหล่นนะครับ
Hello, where are you?
พัดลมติดเองมีใครเปิดหรือเปล่าหรือมันเปิดอยู่
ไม่ ผมว่ามันเปิดพร้อมกับเปิดไฟนะถ้าจำไม่ผิด มีห้องเด็กที่อุณหภูมิต่ำอีกที่หนึ่งครับ
Give us a sign.
รู้สึกมัน ไม่น่าไว้ใจอะ
ห้องนั้นต่ำสุดแล้วมั้ง
ครับ
ทำไมเอ็มไม่ดัง
ห้องน้ำที่คุณเปรี้ยวบอกกับไอ
ใช่
เนี่ยแถวนี้แถวในครัวนี่21 องศาเลยครับ
ห้องนั้นอะน้อยสุดแล้วอะ
อุ้ยนี่ไงคุณมิ้นที่คุณมิ้นได้ยินเสียงของตกคือรูปภาพครับ
อ๋อจริงๆว่าเราเชื่อว่าได้ยินเสียงมันตก อ๋อคือรูปภาพหล่นนะคะทุกคนรูปภาพหล่นอ่าอยากจะให้เอากลับบ้านเหรอ
<laughs>
ทำเป็นแกล้งทำหล่นเดี๋ยวเธอ
โอ้โหแถวนี้ในห้องเด็กมันมี7 องศาวืบหนึ่งครับผมว่ามันไม่มัน 8.2 แต่ผมว่ามันไม่อยู่ในเนี้ย
Give us a sign.
เสียงอะไร
นั่น
ฉันรู้สึกวันนี้หูดีผิดปกติ
มีคนกำลังระแวงหรือเปล่า
Where are you?
ใช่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 
How old are you? How old are you?
มี
เราระแวงแหละเราระแวง
ระแวง
Are you here?
หนักเลย
How old are you? Are you friendly? Give us a sign.
วิ 4.8 ครับคุณเปรี้ยวห้องเด็กห้องเด็ก
Where are you? ห้องเด็กเหรอ
ครับ 5.2 แต่ผมว่าผีมันเดินทะลุกำแพงได้ เพราะว่าห้องเด็กจะติดกับห้องที่คุณเปรี้ยวไปเจอเลย
Where are you? How old are you? Are you here? Are you here? How old are you? Are you friendly?
Are you friendly หรอ ไม่น่า friendly เท่าไหร่อ่ะเอาจริงๆ
โอ้ไม่ friendly เลย ไม่ทุกคนยังอยู่ใช่ไหมครับ
ห้องนั้นห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
<laughs>
บ้าจริงบ้าจริงมันแห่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 
โอ้ มันเล่นแรง
เฮ้ยถ่ายติดผีด้วย
ถ่ายติดเหรอครับ
ใช่ใช่ Where are you?
ย่อ
How old are you? เฮ้ย ใครเปิดน้ำห้องน้ำอ่ะ
เออไม่ใช่คนครับ
ไม่ใช่คน
โอ้ my god
โอ้ my god ฝักบัวเปิดสงสัยอยากอาบน้ำ เฮ้ย
เอองั้นเดี๋ยวผมจะ จุดธูปในห้องแล้วนะ
Where are you? เออเออ fingerprint ส่องให้หน่อยดิ
ได้ครับคุณมิ้นสามารถหยิบไฟม่วงไล่ส่องตามประตูได้เลยครับ
ไม่มีกล้อง
ได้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 
เดี๋ยวผมจะจุด
เรานั่งเรากดอะไรนั่งแล้วนะ
กด C นะครับ
ผีร้องเพลง ผีร้องเพลง
มันล่าครับคุณมิ้น
ผีร้องเพลง
เปล่านะไม่
ผีร้องเพลง
ไม่ล่าครับ
มี fingerprint ที่ประตูมี
ใช่
fingerprint ที่ประตู
โอ้รับทราบครับเดี๋ยวผมไปขอหยิบกล้องครับ
มี fingerprint ที่ประตูอ๋อเมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
ไหนเป็นกระพริบประตูนะ
ประตูนี้ครับ
fingerprint อยู่ที่ประตูค่ะ
กล้องผมมันหมดแล้ว
fingerprint อยู่ที่ประตู
ถ่ายละถ่ายละ
โอเค อุ้ยประตูนี้เปิดอ๋อ
เฮ้ย โอ้โหชิบหายแล้วครับ มันล่าคุณเปรี้ยวคุณเปรี้ยวอยู่ไหน
ไม่ใช่ไม่ได้ล่า
อ๋อ ไม่ได้ล่า
มันกระพริบไฟเล่น บ้าจริงผีโหดมาก
เขียน มันเขียนนะ
ผีโหดมาก
มันเขียนครับ
เขียน
เดี๋ยวเรา ถอยก่อนไหมครับ
EMF เท่าไหร่5ป่ะเมื่อกี้
EMF ผมไม่ได้ถือ โอ้โหเต็มเต็ม มีคนเงียบไปแล้ว
EMF เท่าไหร่อะฮัลโหล
คุณมิ้น EMF เท่าไหร่ คุณมิ้นนิ่งไปแล้ว
หลุดเหรอ
ไม่น่าหลุดแต่น่าจะตกใจ งั้นเราออกก่อน คุณมิ้นออกก่อน คุณมิ้นออกจากบ้านก่อน
มันมีเขียนน่ะมันมี writing กับ fingerprint น่ะ
โอ้ยบ้าจริงผีน่ากลัวมากเดี๋ยวนะมี fingerprint แล้วก็มีผีเขียน แล้วก็
ตอนนี้เจอ2หลักฐานครับ
เจอสอง
แต่
ผีใส่เดี่ยวผีน่ากลัวมากเมื่อกี้ผียืนแบบยืนเต็มเต็มจอ
ผีดุมาก
ผีโหดมากผีร้องเพลงด้วยจ้ะผีอารมณ์ดีไปไหนกันแล้ววะ
เดี๋ยวผมจะเอาธูปเข้าไปวนครับSanity เดี๋ยวผมดู Sanity ผมแป๊บนึง
จะหมดละจะหมดละ
งั้นผมกินยาก่อน
กินยาก่อน
เพื่อ
กินไปเลยสองกระปุกคุณครับ
เบิ้ลเลยนะครับ
โยนไปแล้วนะโยน
สดชื่น
เราโยนกดอะไรแล้วอะ
กด G ครับผม อุ้ยผมว่าตกใจคิดว่ามันล่า
ผีเล่นไฟ
เราต้องโดดขวางในทุน แม่ เรียบร้อยผมวนทูบผ่านไหมเอ่ย ดูหน่อย
มันผ่านตั้งนานแล้วนะ
อ๋อผ่านตั้งแต่แรกเลยครับ
ใช่
โอ้ยผีน่ากลัวมาก
โอ้น่ากลัว เดี๋ยวผมลองไปถามมัน
ผีน่ากลัวมากจ้า
Hello Give us a sign
เมื่อกี้ผียืนอยู่ตรงนี้เลยจ้า
Are you here?
ยืนอยู่ตรงนี้เลยจ้า
Where are you? 1 2 3 วันเดือนปี
One two three four five I love you
Give us a sign
เราจะพยายามดูดอทนะ
ได้ได้ครับ
อาจจะย้ายห้องแล้วเนี่ย
ผีย้ายห้องด้วยเหรอ
โอ้โหย้ายห้องนี่เรื่องใหญ่เหมือนกันครับ
อุ้ยผีเล่นน้ำอีกแล้วอ่ะ อยากล้างอยากอาบน้ำหมอ
11 องศาถ้าผีย้ายห้องมัน เราจะต้องหาตำแหน่งมันใหม่เลยครับ
ใช่ แต่น่าจะห้องเดิมแล้วมั้ง เอ๊ะไม่แน่ว่ะ
เฮ้ย มีผมว่ามีโอกาสอยู่ห้องเดิมเหมือนกันครับ ผมเดินลองดู
Where are you?
ไม่เจอ
Fingerprint เอ้ย spirit box อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ผม
ว่าจะ เมื่อกี้คือผีแบบรัวมากทั้งร้องเพลงทั้งแบบโผล่มาให้เห็นคือน้ำตาไหลเลยอะ
Give us a sign.
ผีน่ากลัวมากไม่ไหวแล้ว
Hello, are you here? Are you here?
ฮัลโหล กดอะไรนะกด N ใช่ไหมกด N พูดใช่ไหมคะ
กด B ครับ
ฮัลโหล
Hello, give us a sign.
ชอบร้องเพลงเหรอ
เฮ้ยมันเมื่อกี้มีมันตอบอะครับหรือว่า แต่ในของผมมันไม่ขึ้นสัญลักษณ์ Hello, give us a sign.
เดี๋ยวแป๊บนึง
Are you here?
No I'm not here.
<laughs> Hello baby.
ปั่นเพื่อนกันเองนี่แหละสนุกสุด
มีคนปั่นกันเอง
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงอะไร
ไม่แน่ใจ
เออไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ดอทมันขยับอะมีตัววูบที่ดอทอะ
โอ้โหคุณมิ้น
นั่นไงล่าล่าล่าจ้าล่าจ้า
คุณมิ้น คุณมิ้นออกแล้วออก
ล่าจ้าล่าจ้า
เรียบร้อยนาทีของผม
มีคนคอระเบิดอีกแล้ว
เรียบร้อย ข้อมูล
ไม่แล้วคือแบบเดิน
มันอยู่ห้องไหนอะ
เดินอยู่ข้างๆกันอะเดินสวนกัน เขาเลือกคุณออฟอะ
<laughs>
เขาเลือกคุณออฟอะ
ใช่
คุณ
อยู่ห้อง
มี
เปรี้ยวอยู่ไหน
ไหนอะ
คุณเปรี้ยวอยู่ไหน
อยู่ข้างนอกเพิ่งออกมาเมื่อกี้เลย
เฮ้ยอันนี้คือมันหยุดล่าเรียงอะ
ผมหยุดแล้วครับผม
หยุดแล้วหยุดแล้วออกมา
คุณเปรี้ยวเข้ามาเราไม่ไหวแล้ว
โดน ผมคอหักเรียบร้อยครับ
เออ
ใครก็ได้ ย่อผม
เอออีกหลักฐานหนึ่งคือสีเขียวๆไอ้ดอทอะพอเมื่อกี้มันมีวูบขาว
อ๋อ งั้นผมลองดูสิ
เอ้ย แต่มันจะไม่มีผีเลยนะถ้าเกิดดอทอะ
แสดงว่าอาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอนนี้มันเหลือ Poltergeist Demon Myling มันเป็นตัวอะไรได้บ้าง
มันมีเขียนไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับมันมี Ghost Writing
มี ghost writing มี fingerprint แต่
ทำไมผีขึ้น10วะ
ผีฮันเนาะ
อ้าว
โอ้โห มัน
เมื่อกี้มันเกิดห้องไหนอะ
เลือกผม ตอนนี้ผมอยู่ในห้องมี Ghost Writing แน่ๆครับ
เออแต่เมื่อกี้มิ้นเห็นว่ามันมีวูบขาวขาวตรงเขียวเขียวอะ
อืม
Where are you?
แต่พอกดไปเสร็จ ปุ๊บมันไม่มีผีให้เลือกอะ
How old are you? How old are you? Are you here? How old are you? Where are you?
มันวิ่งแทรกเลยครับแบบพรึบ จึก
โอ้แต่เมื่อกี้ยืนอยู่ข้างคุณออฟเลยมันเลือกคุณออฟมันไม่ได้เลือกเรา
<laughs> ผมคือผู้ถูกเลือก ผมลองดูซิว่าถ้าเป็น Spirit Box ถ้าเป็น Poltergeist มันจะเหลือ Spirit Box ครับ แล้วถ้าเป็น Demon Demon จะเหลือ Freezing ครับ
อุณหภูมิไม่ถึงนี่ใช่ไหมคะเมื่อกี้
Myling ไม่ถึงครับ
ไออันนี้ก็ไม่มาไอ EMF ก็ไม่ถึง5 EMF แค่3เองอะ
Myling ถ้าเป็น Myling จะเป็น EMF level 5 ครับ ไม่มีที่ต้องหาคือ Spirit Box Freezing แล้วก็
ส่วนตัวคิดว่า Myling ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า
ครับ
เราไม่หาเราดีไหมเ
แล้วก็ EMF
อ่ะแต่
ได้ครับได้ ให้ผม
เพราะของขวัญเราไม่มีแล้วอะ
ราเปลี่ยนบ้านเลย
ให้ผมขึ้นรถ
ตอบยัง ตอบเราปิดเลยให้หน่อยนะครับ
ตอบไมลิงแล้วกันนะ
แล้วแต่เลยจ้ะ
เดาเดาล้วน
งั้นผมขอตอบฉีก ผมตอบเป็น Demon ผมขอขึ้นรถด้วย
ปิดแล้วนะ
เรียบร้อย เออ
ๆไปเราไปเดี๋ยวกันนะ
มันเกิดขึ้นไวมาก
มันเกิดขึ้นไวมากแล้วคุณออฟคือพูดถูกเรื่องอีกแล้วจ้า เอ้ยไม่ลิงว่ะ
อือหือ ผมไม่น่าตอบสวนเลย
ประสบการณ์ ประสบการณ์สะท้อนให้เราตอบถูก
เฮ้ยนี่คือพลังแห่งนายทุนครับ
เมื่อกี้เอา parabolic sound ไปเช็คกันมันขึ้น10อ่ะ
โอ้เสียงมันดังใช่ไหมครับ
ใช่ก็เลยตอบ Myling
อย่างนี้นี่เอง ออกพูดได้
สมเป็นนายทุน
ทำไม น้องผีชุดนอนไม่คุ้มครองผมผมอุตส่าห์ไปให้แห่เป่ากระหม่อม
เมื่อกี้คือผีใส่สายเดี่ยว
เอ้ยแต่ได้ตังค์เยอะอยู่เพราะว่าถ่ายรูปผีไปเยอะเลย
เออ เมื่อกี้คือผีสายเดี่ยว
มาร์คแจ็คสันครับ
เอออันนี้คือมาร์คแจ็คสันโรยเกลือโรยเกลืออันนี้ชอบนี่ชอบโรย
มาร์คเคิลแจ็คสัน
เรากดโรยอะไร
แอนนี่ are you okay
เรากดโรยกด H ใช่ไหมคะกด H ใช่ไหม
กด F นะครับ
F นะโอเค
ครับแบบว่าโรยเกลือ
โรยเกลือ มาพร้อม
เซาเบ
สอบสเปก็มา
เซาหรือเซา
มัน
ผมน่าจะออกเสียงไม่ถูก
ซอ ซอปะ
ครับ
ซอ
ที่ว่าเกลือนะครับ
อืมยอม ละ
ลิ้นไม่ไปให้
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
โย่ เตรียมของ
วันนี้คือค่อนข้างคลึกมาก และผีก็น่ากลัวมากโอ้โหน้ำตาไหลเลยเมื่อกี้
โอ้
น้ำตาซึมเลยอะ พักพักสงบสติอารมณ์แป๊บนึง บ้านมันก็โหด
<laughs> ผมว่ามีคนเงียบเลยตอนโดนผีหลอกเข้าห้อง เงียบไปเลย
เงียบเลยเมื่อกี้คือเงียบเลยบอกเลยว่าเงียบเลย
Spirit Box แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์ ห้องไฟอยู่ที่โรงรถครับ
โอเค
มาร์คแจ็คสันอย่างนั้นเหรอ แอนนี่ are you okay
อายุโอเค
เปิดประตูจ้า ผมต้องไปตู้ไฟก่อนนะครับ
ไปเลย บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นั้นมีอะไรเธอถึงชวนฉันไปเป็นประจำ
เรียบร้อยผมเปิดไฟแล้ว
บ้านหลังนี้กับการโดนหักคอนับไม่ถ้วน
<laughs> เฮ้ยห้องน้ำมันถูกเปิด ไว้อยู่แล้วครับ
มันเปิดรอรับเราอยู่เชื้อเชิญอุ๊ย ใครดับใครปิดไฟ
ปิดเองปิดเองปิดเอง
ตกใจ โอ้คุณเปรี้ยวคุณเปรี้ยวแกล้งเพื่อนแบบนี้ไม่ได้คุณเปรี้ยวแกล้งแบบนี้
เอานะ แค่เช็คแค่เช็คเฉยๆ
คุณเปรี้ยวจะแกล้งเพื่อนกันเองแบบนี้ไม่ได้
<laughs>
แค่เช็คอยู่ว่ามีสติอยู่ไหม
อุ้ย <laughs>
มี ghost orb ในห้องเนี้ยห้องน้ำ
พร้อมกรีด
ห้องน้ำมี ghost orb อ๋อ
เมื่อกี้เห็นแบบ
งั้นน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ
มี
แล้วเราหากระดูกไปพลาง
What the fuck มันเปิดน้ำเอง
ๆอ้าวเอาแล้ว
เฮ้ยวันนี้ผีดุวันนี้ผีดุวันนี้ผีดุ
Where are you?
งั้นเราไปห้องน้ำกัน ครับ
How old are you? How old are you?
ไปด้วยไป ด้วยไปด้วย
The hell man?
ไป
มัน
โอ้
ด้วยไปด้วย
แก๊กประตูมาเช็คให้หน่อย
มันแก๊กประตูเหรอครับ
ใช่ห้องน้ำ
ทำไมมันออกอาวุธเยอะมาก โอ้ใช่ครับ5 องศา
เลยเกลือเลยตุก
โอ้มันเปิดน้ำ มีผมไม่กล้านี่ครับผมว่าไม่กล้ากดส้วมผมกดส้วมทีไรผมเจอผีจ้อง
มี fingerprint
โอ้ครับ
โอ้เปิดน้ำอีกแล้ว
มี fingerprint
อุ้ยผีเหยียบเกลือ เหยียบต่อหน้าต่อตาเลย
เสียงเท้า
เสียงใครเดินเสียงใครเดินเสียงใครเดินอยู่ข้างนอก มีเสียงคนเดินอยู่ข้างนอก
ใช่ ตะกี้ผมก็ได้ยินอุ้ยนี่ไงมีรอยเท้าด้วย
มีเสียง
รอยเท้าอยู่หลังคุณเปรี้ยวเลยอะ
มีเสียงคนเดินอยู่ข้างนอกมีเสียงคนเดินอยู่ข้างนอก
โอ้โห
มี fingerprint แน่ๆ
ครับ
มี fingerprint กับ
Ghost orb ด้วย
ghost orb เฮ้ยมันเดินอีกแล้วมันเดินอีกแล้ว
อุ้ยมันเดินดังมากเลย ตอนนี้เหลือ Banshee Hantu และโอบาเกะครับ
แป๊บนึงนะขอใส่บ้างทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ครับครับ
fingerprint ghost orb
เฮ้ยมันโอ้โหคุณมิ้นผมว่ามันเดินกุบกับ เนี่ย มันโยนของป่ะ โหแล้วมันก็เปิดน้ำอีกแล้ว
มันเปิดเปิดปิดปิดมากเลยน้ำเนี้ยไม่ลดโลกร้อนเลยไอ้พวกนี้
<laughs>
เฮ้ยไปไหนกันแล้วไปไหนกันแล้วอย่าทิ้ง
ตอนนี้ผมกำลังจะไล่หากระดูก
ไปเอาของ
อย่าทิ้งมินไว้คนเดียว
ข้างล่างผมว่าไม่มีกระดูกนะ
เงา ยิ่งกว่าเงา
ไม่มีกระดูกครับห้องนี้
ฉันเลือกเธอ
จริงๆไอ้พวกลิ้นชักพวกนี้มันดึงออกมาได้ด้วยนะฮะ ถ้ามันซ่อนของในลิ้นชักแบบนี้
เสียงอะไร
ใครปิดน้ำปะครับ
ใช่ทำปิดเลยมัน
เสียงอะไร
Freezing
Freezing เฮ้ยเราเจอหลักฐานครบแล้วครับ คุณเปรี้ยวเหมาหมด
ไป ออก
มันเป็น
คุณน้อง
ฮันตู้ครับ
ยังโมไซอยู่คุณน้องผี freezing ผีน่ากลัวมากเรายังไม่ได้ใส่เราขอไปใส่นอกห้องขอไปใส่นอกบ้านขอไปใส่นอกบ้าน
เรา ครับผมว่าเราออกนอกบ้าน
ขอไปใส่นอกบ้านขอไปใส่นอกบ้านขอออกไปนอกบ้านเดี๋ยวนี้เลยรู้สึกหัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ทำไมมันดูจังในทุน เราเข้าไปแล้ว
ฮันตู้ตอบฮันตู้ก่อน quest เราผ่านหมดหรือยังอะคะ
หมดแล้วครับเอ้ย quest ยังนะครับแต่ว่าเราได้หลักฐานครบแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวอาสาไปดูให้ อาสากับรถตู้ให้
<laughs> ตอนนี้ผมอยู่กับคุณเปรี้ยว
เกลือผ่านเหลือ crucifix ไม้ไม้ยังไม่หักแล้วก็ต้องมีเพื่อนหนีจากโดนการโดนผีล่าได้
อือหือมันต้องเป็น หน้าที่การเป็นเหยื่อล่อมันควรเป็นผม <laughs>
ฮันตุ
Hello ฮันมีฮันมี
ดู ฮันแน่
อันแน่อยากโดนผีหลอกกันดิเอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนอยู่ไหนอยู่ห้องไหนกันคะ
เฮ้ย อยู่ในห้องน้ำครับเฮ้ยผมกำลังจะทำในสิ่งที่แบบไม่ควรทำอะผมทำอย่างนี้ผมโดนล่าทุกครั้ง
ห้องน้ำ
กดน้ำเล่น
ไม้กายสิทธิ์ไม้กายสิทธิ์วะ
เดี๋ยวลงไปดูยามานะเดี๋ยวมา
ไม้กางเขนอยู่ไหนเอ่ย
ได้ครับ
ไม้กางเขนเราว่า
กระดูกมีกระดูกปะกระดูกเจอยัง
ยังไม่เจอครับ
เราขยับไม้กางเขนออกมาหน่อยดีไหมคะอยู่หน้าประตู
ไม่ครับผมกลัวมันออกมากเลย ผมว่ามันอยู่ในนี้เลยเพราะว่าในนี้มันในโถส้วมอะครับผมว่ามันเป็นผีโถส้วม ผมกดน้ำหลอกล่อมันก่อนนะ
มันต้องตายตอนอาบน้ำแน่ๆเลยอะ อุ้ยน้ำดำ
โอ้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วน้ำดำ
อ๋อคุณเปรี้ยวถ่ายแล้ว เฮ้ยผมหากระดูกไม่เจอ
เออไม่เจอจริงอะ
อาจจะ เขาอาจจะไม่มีก็ได้นะ
ผมลองหาอีกรอบ
เป็นผีไร้ตัวตน
ผีไม่มีกระดูก
น่าจะเหลืออยู่
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ครับอยู่หน้ารถเลย
โอ้นี่ไงเจอกระดูกแล้ว
เหมือนกระดูกแขนเลยครับ ผมถ่ายรูปละเก็บเลยนะ
เยี่ยม เก็บเลย
ถ้าเกิด
แหวบเก็บแล้ว
เขาจะโกรธเราไหมอะเรากระดูกเขาไป
บนรถมีทูบปะ
เอ๊ะอะไรนะครับ
มีทูบปะ
ไม่มีครับไม่ได้ถือธูปในมือเลย
ที่ตัว มาถือให้หน่อย
ได้เลยครับ
เอาคุณซิกมาก็ได้คุณซิกอะ
อยู่ไหน อยู่ไหนกันน่ะ
crucifix ตอนนี้วางอยู่ครับ
มีสอง
หยิบปุ๊บมันจะออกมาไหม
ผมยังไม่หยิบผมถือธูปก่อนติดธูปไว้ อุ่นใจแล้ว
crucifix เดี๋ยวหยิบให้
นะครับ ผมจะไม่ท้าทายมันผมจะกดส้วม
ที่บ้านหลังนี้มันมีอะไรเธอที่ชวนฉันไปเป็นประจำ
นี่เจ้าผีฉันกดน้ำนายไปหลายรอบแล้วนะ วันนี้ผมน่าจะรอดจากการโดน กดน้ำแล้วรอดโว้ย
Hello, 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 where are you?
ฮัลโหล where
มันชอบอากาศเลย
you ฮันตู้มันชอบอะไร มันไม่ชอบอะไรดีกว่ามันไม่ชอบอะไรจะได้ทำ
มันรู้สึกว่าถ้ามันอยู่ในที่อากาศร้อนมันจะเดินช้าลงครับ แต่ผมไม่ค่อยเจอมันนะ ดูให้ชัวร์สักนิด
ที่บ้านจะมีไหม
แป๊บนึงฮะ
อ๋อ ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่อุ่นฮันตู้จะเดินช้าลงครับ แต่ถ้าอยู่อย่างแถวๆเนี้ยมันจะเดินไวมาก
โอเค
สีอะไรเมื่อกี้คือเสียงอะไร เสียงดังกริ๊ง
อันนี้ผมไม่ได้ยิน ผมหลบ เราจะทำ quest หรือว่าเราจะไปต่อดีครับ <laughs> ผมเริ่มกลัวได้นะ
ทำ quest ไหม
นี่จุดเทียนกัน
นี่มีการทำให้อุ่น มีการเอาเทียนมาวางให้มันอุ่นด้วยนะ
ผีมันไปแล้วหรือเปล่าวะ มันย้ายห้องอะ
หืม
พี่ย้ายห้อง
มัน
นั่นไงพอผีย้าย
มาละ
อ่ะ
ห้องปุ๊บ
เข้าไปในโรงรถเลยครับ ผมไม่เห็นมัน ผมจะอยู่แนวหน้าให้คุณมิ้นหลบมาตรง คุณเปรี้ยวเลยก็ได้ครับ
ไม่เดินแล้ว ไม่เดินแล้วจ้า ไม่เดินจ้าปุ๊จุ้ย
ผมยังไม่เห็นมันนะ เฮ้ย มันมาละ มันมาละ ไอ้ยา
มินว่ามินไม่รอด มินว่ามินไม่รอด
ไอ้ยา นี่ไงกูปาทูบอันเลย ไอ้ยา
รอดไหม
อยู่แล้วเหรอ
โอ้ย มัน โอ้ย มันเปิดประตูมาแล้ว เอ้า คุณเปรี้ยวดีกว่า
หยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดแล้ว
หยุดแล้ว
<laughs>
คุณวินอยู่ไหน ออกเร็ว
ออกแล้วจ้า
ย้ายห้องจริงด้วย
ไปแล้วจ้า
มันย้ายห้อง
หลาย เกือบแล้ว
ถึงว่า ถึงว่าไม้กางเขน
ผมว่า ผมแบบเห็นเป็นตัวดำๆ ผมว่าผมไม่รอด อ้าว คุณเปรี้ยวเองเขายังชั่ว
<laughs>
มันย้ายผีมย้ายห้องไปแล้วอะ
โอ้ยคุณ crucifix เลยไม่ผ่านเลย
ใช่เพราะมันย้ายห้องไปแล้ว
ครับ เอ้ย อย่างน้อยเราก็รอดกันมาครบ
เฮ้ยอย่างน้อยๆเราก็ไม่มีใครตายว่ะ
ใครชั่ว
อย่างน้อยๆก็ไม่มีใครตาย
ไป let's go.
ไป let's go ตอบไปยัง ตอบแล้วฮันตูโอเค
ตอบแล้วครับ งั้นปิดรถนะครับ
ค่ะ
โอ้ บอกเลยผมนี่เหงื่อซกเลยอะไอตอนที่แบบเห็นมันเปิดประตู
ไปกันต่อ
ซึ่งมันไม่ใช่
ไปกันต่อ ค่ะ ฮันตู
โอ้โห 165
สุดยอด วันนี้ผีน่ากลัวทุกบ้านเลยอะ
จริงครับ
ผีน่ากลัวทุกบ้านเลย
ต่อไปฟาร์มเฮาส์กันบ้างครับ
ไป
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณช้างโอ้โห
อุ้ยสวัสดีค่ะ มีสมาชิกมาเพิ่ม
ล้าง Phasmo ครับ
คือผมเล่นอีกเกมหนึ่งเพลินไหม
โอ้โห
อันนี้อยู่ Phasmo ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนึกว่าไปยิงผีอีกเกมหนึ่งกัน
อืม วันไม่ได้ล้างพื้นเลย
พอดีว่าไม่มี จะซื้อไม่ทันตอนโปรน่ะ
ลืมบอกคุณมิ้นเหมือนกันมันลดมาหลายอาทิตย์อยู่
คุณออฟบอกวันน่าจะวันสุด2 วันสุดท้ายอะไรเงี้ยเนี่ยจะซื้อไม่ทันพอดีงานยุ่ง
ใช่ เพราะผม เพราะผมเองก็ไปซื้อตอนใกล้ๆวันสุดท้ายเหมือนกัน ผมกดตอนวันที่30ได้ครับ
อ๋อไม่ทัน มา
เดี๋ยวรอคุณช้างตกเดี๋ยวคุณช้างมาด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมรอ
อ๋อเล่นสักตาก่อนได้ครับผมกำลังเข้าเกมแต่ผมไปทำอะไรข้างนอกก่อน
อ๋อได้ได้ได้ งั้นเราลุยเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคจ้ะ
ไปพร้อมโอเค let's go
เงินเหงียน
โอเค let's go เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
แบบฮ่าฮ่าโย่
<laughs> ไปค่ะ